วันนี้ต้าวแฝดสองแสบมีงานทุกคน วันนี้น้องๆมีงานที่ตลาดนกฮูกเนาะ คือมาแบบคุมโทนกันมาเลย น่ารัก ดีดมาก วันนี้ปายดีดมาก ใดๆแล้วน้องน่ารักค่ะทุกคน น้องสดใสมาเลยวันนี้ เอ็นดูคนโก้นะ ตั้งสิบกว่าวันนะทุกคน จะอยู่กรุงเทพป้ายเหมือนกันบุ๋มก็ไม่แน่ใจว่าน้องจะอยู่ หรือว่าน้องอาจจะกลับก่อนก็ได้ เพราะว่านุกเขาก็มีคอนต่ออีกเนาะ คอนมีคอนเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละปายเขาก็มีคอนเดี่ยวนะ รอดูรอติดตามดูน้องไป น่ารัก
ปึ๊บเปิดแล้วครับโอ้โหวันนี้ วันนี้ วันนี้ ใส่แว่นโอ้โหวันนี้ ไม่อยากบอกว่าคุมโทนเลยนะฮะ ไม่ต้องบอกว่านัดกันไม่นัดนะครับ เราไม่พูดเยอะนะฮะดูตามภาพเอานะฮะ สามเอ็ดสิงหาร้านทองสุขเพชรบุรีนะครับสวัสดีทุกคนน้องมาแล้วนะ เดี๋ยวผมรอเขาปล่อยเสียงนะครับ อ่ะปิดเสียง ปิดเสียงสดก่อนนะครับหน้ากล้องก่อนนะเดี๋ยวรอเขาปล่อยเสียงนะครับผมถึงจะหยุดพูดนะอย่าเพิ่งรำคาญเสียงผม นะครับ ในกล้องไม่แคบเลยวะ โอ้ยไอหมู โอ้ตัวนี้ไหว้สวยมากนะฮะไหว้สวยมากหลังจากที่อยู่บ้านไหว้แม่ทั้งวันนะฮะ ไม่ยังไม่ออกนะครับรอสักครู่นิดหนึ่งนะครับ ไม่รำคาญแค่แอดคนรอมาแล้วอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงน้องนะครับเดี๋ยวเรามาทักทายกันใหม่นะครับ
ฮัลโหล โอ้โห ไม่ดังดีมาก เช็คเช็ค ไปมาซาวซาวซาวเพลงแม่ก่อนเพลงแรก
ไม่ห่วงครับ คืนนี้เต็มที่ ใครหัว ใครหัวเราะ เอาเลย เสียงไข่ บิงโก
ใครได้สี่นะสี่สี่นะ โอเคครับเจอกันครับค่ำคืนนี้แน่นอนครับผมเพราะตอนนี้เราเดินทางมาแล้วเรามาเราแวะมาซาวเลยเรายังไม่ได้เข้าห้อง
ครับผม
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวพบเจอกัน
ขนของลงในห้องก่อนเพราะว่าขนมาคนละสิบกระเป๋า มันอีกนาน โอเคครับเจอกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับไว้เจอกันไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องยังมา
โอเคครับ
ตอนแรกยังพอกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แหมปิดไมค์กันเร็วมากเนาะ <laughs> sound check ปั๊บปิดไมค์ปั๊บผมคว้าไมค์ไม่ทันเลยนะฮะ อยากมีคุกขี้ไก่ ไม่ต้อง มีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่นะครับตอนนี้เท่าไหร่นะ สองพัน แล้วนะครับมากันเยอะๆนะครับฝาก stream live ด้วย แอดกลับมาหน้าจอให้อภัยด้วยไม่ไม่ผมนึกว่าเขายังไม่ปิดไมค์กะว่าเดี๋ยวเผื่อ เผื่อนุกกระปายจะพูดอะไรต่อ <laughs> คว้าไมค์แทบไม่ทันนะครับยังไงก็มาให้กำลังใจด้วยกับเพลงนี้นะครับของอินคาเนาะหลายหลายหน้าจอนี้น่าจะเกิดทันนะหลายคนนี่อาจจะอาจจะเกิดก่อนสักสี่ห้ารอบ <laughs> อินคานะในเพลงที่มีชื่อว่ายิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะฮะเป็นเพลงที่สมัยนั้นถ้าอกหักนี่คือต้องฟังเพลงนี้เลยครับ เป็นเพลงที่แบบโอ้โหมีเนื้อหา นะครับ แหมแอดทันสมัยนะฮะน้องไม่พูด เป็นเป็นเพลงที่สมัยนั้นเนาะที่เป็นเพลงที่แบบว่าหลายคนอาจจะชื่นชอบกับวงอินคาเนาะเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงจังหวะที่ผมชอบนะกับดนตรีที่ใช้กีตาร์โปร่งเข้ามาในในเพลงเพราะว่ากีตาร์โปร่งมันจะเป็นเพลงมันเป็นกีตาร์ที่ฟังเพราะ นะครับไม่ว่าจะใช้ในการตีคอร์ด หรือแบบโซโล่เล่น picking ธรรมดาเนี่ยมันจะเพราะกับมันจะเข้ากับหลายๆเพลงเข้ากับหลายๆบทเพลงจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายนะฮะยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะฮะวันนี้ปายก็จะเอามาร้องด้วยในคอนเสิร์ตของคืนนี้นะครับก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับยิ่งใกล้ยิ่งเขินอ่ะอันนั้นก็มาดูเองนะฮะเราพูดอะไรได้ไม่เยอะนะครับยิ่งใกล้ยิ่งเขินนะฮะ หลายคนอาจจะชอบเพลงนี้เนาะโดยเฉพาะหน้าจอเรานะครับย้อนวัยย้อนไปประมาณสักหกสิบปีที่แล้วใช่ไหม <laughs> ย้อนไปหกสิบปีตอนนี้หน้าจอก็อายุประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะฮะ <laughs> เพลงนี้ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ดังอินคานะฮะเป็นเพลงที่เพราะมากนะครับ มีหลายๆเพลงในสมัยนั้นที่เป็นเพลงเพราะแต่ว่ายิ่งใกล้ยิ่งเจ็บเนี่ยก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบ โอ้โหโด่งดังมากนะครับผมก็ชอบอยู่แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดคอร์ดกีตาร์ก็เป็นเพลงที่เล่นง่ายด้วยเพลงนี้นะครับเล่นไม่ยากด้วยถ้าใครจำได้นะฮะ ปลายผู้สืบสานยุคเก้าสิบอ๋อ นะครับหน้าจอน่าจะ เนาะเกิดทันเนาะ นะครับหน้าจออาจจะอาจจะนึกช้านิดนึงเพราะว่ามันนานแล้วมันนานแล้วเนาะ นะครับหลายคนอาจจะผ่านเพลงนี้มาประมาณ สักประมาณหก หกรอบอายุคนแล้วนะฮะก็ก็นึกนิดนึงนึกนิดนึงนะครับเอาใจช่วยนะครับ <laughs> ย้อนสักสี่สิบปีไปได้ <laughs> ปายเหมาะกับเพลงยุคเก้าสิบเอาจริงๆนะ เค ปายมันหลุดไปไหนแล้วเคไม่วายออกด้วยล่ะครับ เคต้องคอยเลี้ยงเฟรมไหม เคได้ยินไหม เข้าใจไหมครับ เคต้องเลี้ยงเฟรมให้เอง ไม่รู้จักเพลงนี้เลยหนูมาลีคุณอาจจะลืมไปแล้ว นะครับเพราะคุณอายุน่าจะเจ็ดสิบอาจจะต้องย้อนนิดหนึ่งนะฮะ แอดเกิดไม่ทันเพิ่งสี่สิบต้นๆ <laughs> นะครับยุคเราค่ะนะเห็นไหมเห็นไหมป้าป้าเพียรบอกว่ายุคเราฮะหลายคนบอกเกิดไม่ทันอันนี้พิมพ์พิมพ์พิมพ์โกหกไม่ดีนะครับ <laughs> เป็นเพลงยุคเก้าสิบตอนนั้นก็จะมีวงอินคาเนาะมีอีกหลายๆวงนะครับที่ชื่นชอบ นะครับเป็นเพลงที่เพราะอีกเพลงหนึ่ง นะครับผมก็จะชอบวงอินคานี่แหละเพลงวงอินคาเป็นเป็นวงที่เล่นกีตาร์แบบเล่นเล่นเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆสบายๆแล้วก็เมโลดี้ของเพลงเนี่ย ไม่ซับซ้อนมากนะครับเมโลดี้ของเพลงไม่ซับซ้อนก็คือเป็นเพลงที่เล่นง่ายๆ นะครับ ช่วงนั้นจะมีหลายเพลงช่วงนั้นจะมีหลายหลายเพลงที่ฮิตนะครับในเพลงของวงอินคานะฮะเพลงโปรดเลยเห็นไหมวันนี้มาฟังด้วยหนูน่าจะไม่ทันหนูเกิดสี่แปด <laughs> คนพัดถิ่นบอกว่ายุคหนูเองค่ะยุคเราฮะ <laughs> อย่าไปบอกว่าเกิดทันเดี๋ยวก็หาว่าเราแก่ไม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 ่ เรื่องของความแก่เรื่องของอะไรมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขนะฮะมันอยู่ที่หน้าตานะครับ <laughs> แอดอายุหกสิบแล้วสิ อินคานี่คือสมัยมอต้นเลยใช่ไหม <laughs> หลายคนนะฮะหลายคนอ่ะฟังเสียงน้องอ๋อยังไม่ได้นะเพราะว่ากล้องเราอยู่ด้านล่างอยู่ นะครับ กล้องเราอยู่ด้านล่างอยู่โอ้ยอินคามีเพลง อินคาเนี่ยเป็นวงที่มีเพลงเพลงเพราะหลายเพลง ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บหมากเกมนี้เนี่ยน่าจะทันเนาะ ใช่ไหมใช่ไหม อินคามีเพลงเพราะเยอะนะครับ หมากเกมนี้ก็ เออก็ซึ้งนะครับก็ซึ้งนะฮะ นุกลงแล้วนะเดี๋ยวผมจับภาพนุกไว้ก่อน ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินนุกแล้วก็รอปลายนะยังไงนุกก็ต้องรอปลายเดี๋ยวเราจับปลายไว้ก่อน มาคำนี้อันนั้นเป็นของหน้าจอนะฮะมาเกมนี้ของผมฮะ มาคำนี้หน้าจอก็รู้ว่าจะต้องคายมันยังไง ใช่ไหม <laughs> หมากเกมนี้คุณจะมาหมากคำนี้ดิผมอุตส่าห์ไม่บอกว่าพวกคุณอายุเยอะแล้วนะฮะ <laughs> เพลงนี้มาตอนอกหักพอดีเห็นไหมหลายคนบอกรู้จักเพราะฉะนั้นมาให้กำลังใจน้องปายด้วยอุ้ยผมเปิดเสียงไมค์ให้ก่อนเดี๋ยวผมโดนเอ็ดนะฮะอ่ะน้องลงมาได้เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้นะครับ อินคาใครเหรอไม่รู้จักแหมมาคำนี้ทำไมคุณไม่รู้จักนะฮะ อย่านะอย่านะฮะ ผม search อินเทอร์เน็ตอยู่มาลีผมเปิด YouTube ดูว่าว่าอินคาคือวงอะไร ผมเปิด YouTube ดู ผมแค่อยากจะรู้ว่ามีเพลงอะไรบ้างผมก็เลยเปิด YouTube มีหมากเกมนี้ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บรักแท้มีแค่เออไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราส่งน้องขึ้นรถนะฮะ แอดไม่น่ารักอ๋อพี่ป๊อปมีงานวันนี้แนตตี้ก็อยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับหลายคนช่วยกันดูแลอยู่นะครับพี่การ์ดนี่คุ้นเคยอันนี้เป็นทีมการ์ดของนี่แหละทีมการ์ดของพวกเราที่รู้จักกันนี่แหละฮะเจอกันบ่อยนะครับเข้ามาถึงการสวัสดีก่อนเลยนะครับ